The Conclusion Podcast อาสาสรุปความรู้ย่อยง่ายใกล้ตัว เพราะเราเชื่อว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ The Conclusion Podcast ใน อี พี ที่สองครับ คุณอยู่กับผมเอิ๊ก กฤตเมธเช่นเคยครับ อี พี ที่สองนี้นะครับจะเป็นการเล่าถึงเนื้อหาที่ผมเคยสรุปมาก่อนเช่นกัน และเป็นหนึ่งในสรุปที่ผมชอบมากที่สุดเหมือนกันครับ ผมได้มีโอกาสฟังอาจารย์วรภัทร์ ภู่เจริญ อดีตวิศวกร NASA พูดถึงเรื่องภาวะผู้นำเจ็ดระดับในโครงการ JUMP NOW ที่จัดขึ้นโดยสมาคมศิษย์เก่า เอ็ม บี เอ จุฬาครับ ตอนแรกผมก็งงๆว่าภาวะผู้นำเนี่ยมันแบ่งได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เลยรู้สึกค่อนข้างสนใจมากว่าอาจารย์เนี่ยจะแบ่งระดับของผู้นำยังไง โดยอาจารย์วรภัทร์เนี่ยก็เกริ่นว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยผู้นำเขาดูที่พฤติกรรมไม่ได้ดูที่ผลลัพธ์ เนื่องจากผลลัพธ์มันเปลี่ยนแปลงตามบริบทของโลกที่เปลี่ยนไป คนที่สร้างผลลัพธ์ที่ดีในอดีตไม่ได้แปลว่าจะทำได้ดีในอนาคต พฤติกรรมจึงสำคัญกว่ามากๆ มาเริ่มกันเลยครับว่าภาวะผู้นำเจ็ดระดับของอาจารย์วรภัทร์ ภู่เจริญเป็นอย่างไร ลองสังเกตตัวเองครับว่าเราอยู่ในระดับไหน โดยผมขอเรียงลำดับจากต่ำสุดไปสูงสุดให้ทุกคนได้ฟังกันครับอันดับที่ลบหนึ่ง Blamer ผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่าลำดับจะมีที่ติดลบด้วยนะครับ อาจารย์วรภัทร์เนี่ยบอกว่าผู้นำที่มีพฤติกรรมระดับลบหนึ่งเนี่ยมีลักษณะดังนี้ครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบหาข้อผิดพลาดและกล่าวว่าร้ายผู้อื่นอยู่เสมอ ก็ตรงตัวนะครับกับคำว่า blamer และคนคนนี้เนี่ยมักจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายครับ คนกลุ่มนี้ต้องถูกปรับทัศนคติเยอะมากถือเป็นลำดับเดียวที่ติดลบ และถ้ายังอยู่ในลำดับนี้นานๆเนี่ย มันหนักถึงขนาดที่อาจต้องควรถูกนำออกจากองค์กรเลยด้วยซ้ำไป อันดับต่อไปครับ อันดับที่ศูนย์ Commander ผู้นำที่มีพฤติกรรมชอบสั่ง อาจารย์เสริมว่าพฤติกรรมนี้ก็โอเคนะครับ ถ้าเป็นช่วงสงครามหรือวิกฤตใหญ่ๆ ที่ต้องการการตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาด แต่ในช่วงเวลาปกติเนี่ยเราควรทำให้เกิดการระดมสมองมากขึ้น สร้างการมีส่วนร่วมของผู้อื่นมากกว่านี้ การพัฒนาจากขั้นนี้เนี่ยควรฝึกจากการฟังเป็นหลัก และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่นมากขึ้นครับ ลำดับที่หนึ่ง Teacher เริ่มดีขึ้นมาแล้วครับขั้นหนึ่ง นั่นก็คือการเป็นคุณครู เป็นคนที่ชอบสอนผู้อื่น แต่อาจารย์ยังบอกว่าในสมัยนี้เนี่ย Teacher ยังไม่เพียงพอครับ เพราะงานวิจัยบอกมาแล้วว่าการสอนทำให้เกิดความสำเร็จเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ไม่ควรเน้นการสอนความรู้ แต่สิ่งที่ควรสอนเนี่ยคือวิธีการเรียนรู้หรือ learn how to learn เพื่อให้แต่ละคนเนี่ยไปเรียนรู้สิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตของตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จตามปณิธานหรือเป้าหมายที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน ระดับที่สอง Coach วิชาโค้ชเนี่ยเป็นวิชาที่ดีมาก ซึ่งมีความเป็นมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีครับ แต่คนในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจผิดกับคำนี้ อาจารย์เสริมว่าคนที่เป็นโค้ชเนี่ยจะไม่สอนใคร ไม่แนะนำใครเลย แต่เขาจะเน้นอยู่สี่ข้อ นั่นก็คือการฟัง ชม ถาม สะท้อน โค้ชเปรียบเสมือนกระจกเงา เป็นผู้ฟังที่ดี ยิงคำถามที่ดี จนคนอื่นเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้ด้วยตัวเขาเองครับ ระดับที่สาม Facilitator ผู้นำขั้นนี้เนี่ยจะเป็นผู้เปิดศักยภาพให้ผู้อื่นได้ โดยที่ผู้อื่นเนี่ยไม่รู้ตัว Facilitator เนี่ยอาจจะมีการเตรียมการกันเป็นทีม สร้างสถานการณ์ให้เป้าหมาย วางแผนให้คนนี้เนี่ยไปเจอเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้ตามที่ผู้นำตั้งใจไว้ เพื่อให้เขาเกิดการเรียนรู้ได้เองโดยธรรมชาติครับ ระดับที่สี่เนี่ยคือ Strategist ผู้นำระดับนี้เป็นผู้ที่มีความเป็นกุนซือ เป็นนักวางกลยุทธ์ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้จากการศึกษาประวัติศาสตร์ หรือวรรณกรรมหลายอย่างครับ เช่นสามก๊ก การเรียนรู้จากขงเบ้งผู้เป็นกุนซือให้เล่าปี่ หรืออาจารย์ก็บอกว่าศาสตร์พวกนี้เนี่ยมักซ่อนอยู่ในศิลปะการป้องกันตัวต่างๆด้วย เช่นการยิงธนูหรือการรำมวยจีนครับ ระดับที่ห้า Diplomat มาถึงขั้นนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วครับ นั่นคือผู้นำที่มีความเป็นนักการทูต เพราะสุดยอดการรบอย่างหนึ่งเนี่ยคือการคุยกัน การเจรจากันและสงบศึกได้ โดยไม่เสียหาย นักการทูตเป็นมากกว่าการประสานงาน แต่ต้องใช้ศาสตร์ของทั้งสี่ระดับที่ผ่านมาอย่างเชี่ยวชาญครับ ระดับที่หก Unseen Leader หรือเป็นเหมือนผู้นำล่องหน ผู้นำที่แท้จริงเนี่ยเขาไม่ต้องการอะไร เขาไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องป่าวประกาศ แต่ผู้คนเนี่ยก็ยอมรับว่าเขาเป็นผู้นำ ลองสังเกตดูครับว่ามีคนรอบตัวคุณเนี่ยอยู่ในระดับนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าอยู่ระดับนี้ได้ได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วครับ ระดับที่ เจ็ด Mentor เป็นระดับสูงสุด ของอาจารย์วรภัทร์ที่ตั้งขึ้นมาเลยนะครับ เป็นผู้นำระดับตำนาน เป็นผู้นำที่ประสบการณ์สูงครับ ถ่ายทอดประสบการณ์ให้ผู้สืบทอดตน สานต่อเจตนารมณ์ของเขาให้คงอยู่ต่อไป แม้ว่าจะตายไปแล้วเนี่ย แต่ชื่อของเขาก็ยังถูกกล่าวขาน เป็นเรื่องราวที่เอาไว้ถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีประโยชน์ให้กับคนรุ่นหลังพัฒนาต่อได้ครับ อาจารย์ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับว่า เรื่องความเป็นผู้นำเนี่ยมันพัฒนาได้อยู่ที่การฝึกฝนครับ โอเคครับ เราลองมาทวนกันอีกครั้ง ระดับที่ลบหนึ่งคือ Blamer คือบุคคลที่ชอบว่าคนอื่นชอบด่าคนอื่นครับ อันดับที่ศูนย์ Commander ก็คือเป็นคนที่ชอบสั่ง อันดับที่หนึ่ง Teacher ผู้ชอบสอน อันดับที่สอง Coach ไม่สอนไม่แนะนำ แต่จะเป็นกระจกเงา เน้นการฟังชมถามสะท้อน ระดับที่สาม Facilitator สร้างสถานการณ์ให้ผู้พัฒนาได้โดยที่เขาไม่รู้ตัว อันดับที่สี่ Strategist นักวางกลยุทธ์มีความเป็นกุนซือ อันดับที่ห้า Diplomat หรือว่านักการทูต ระดับที่หก Unseen Leader หรือผู้นำล่องหน ระดับที่เจ็ดครับ Mentor ผู้นำในตำนานมีเรื่องราวกล่าวขานให้ผู้พัฒนาต่อได้ แม้เขาจะเสียไปแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของสรุปภาวะผู้นำ เจ็ด ระดับของอาจารย์วรภัทร์ ภู่เจริญ อดีตวิศวกร NASA และหวังว่าสรุปครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนในการนำไปพัฒนาตัวเองและผู้อื่นต่อไปครับ สุดท้ายนี้เช่นเดิม ฝากกดติดตาม The Conclusion Podcast และ Facebook Fanpage The Conclusion อาสาสรุปด้วยนะครับ รับรองว่าจะมีสรุปดีๆแบบนี้เนี่ยให้ทุกคนมาฟังอีกอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ